อ่า แซลมอนนะครับในรุ่นของ ยู สิบหก ครับสนามที่สามครับคู่ที่หกนะครับ ยู สิบหก แซลมอนนอร์เวย์พบกับลายปื๊ดครับ ลายปื๊ดหรือลายปี๊ดนี่แหละ แซลมอนนอร์เวย์มายังครับอยู่ไหนครับยกมือหน่อย ลายปื๊ดลายปื๊ดนี่สุดยอดนายรอตรงนั้นเลยนะครับนายรอตรงนั้นเลย แซลมอนนอร์เวย์นะครับอยู่ไหนครับโอ้รู้สึกสั่งตรงมาจากนอร์เวย์ครับต้องรอเวลาเดินทางนิดนึง ไหนฮะอ๋อ มาจากนอร์เวย์ถึงแล้วนะฮะ รอตรงนั้นนะฮะ warm เลยครับ warm เลยครับเพราะในสนามเราไม่มี warm นะครับ ซีเล็กทูน่านะครับไปลงทะเบียนและรับได้เลยนะฮะ ไปร่วมกิจกรรมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซีเล็กทูน่านะครับหรือ ในบูธต่างๆนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะครับ ทุกๆท่านจริงๆครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับที่ทำให้มีการแข่งขันในครั้งนี้เกิดขึ้นได้นะครับ ใช่ใช่ใช่ อ้าวไซมอนนอร์เวย์พบกับลายปีดได้ลายปืด นะครับในคู่ที่หกรุ่น ยู สิบหก นะครับ สนามหนึ่งนะครับในคู่ที่หกนะครับเป็นรุ่น ยู สิบหก นะครับ สนามสองคู่ห้านะครับเตรียมตัวด้วย ฟิชเชอร์พบกับ มาลองหญิงนะครับฟิชเชอร์พบกับมาลองนะครับสนาม สนามที่สองคู่ที่ห้านะครับโฟร์แพ็คนะครับพบกับพี่หมีย่างให้เอนะครับลงทะเบียนได้เลยครับดีมากครับสนามสองขึ้นคู่ที่ห้าแล้วนะครับ สนามหนึ่งเหลือเวลาหนึ่งนาทีห้าสิบวิครับฟิชเชอร์นะครับฟิชเชอร์พบกับมารองนะครับฟิชเชอร์พบกับมาลอง
โอ้
อ๋อ
โอ้ กี่ลูกแล้วอะ สองลูก
โอเคครับ อ้าวลงได้เลยครับในสนามสองจะทำการแข่งขันในคู่ที่ ห้านะครับโฟร์แพ็คนะครับพบกับพี่หมีย่างให้นะครับ ในรุ่นโอเพ่นนะครับ ลงทำการแข่งขันได้เลยครับเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ สำหรับในสนามที่หนึ่งนะครับเป็นการ คู่ต่อไปนะครับ ฟิชเชอร์ พบกับมาลองนะครับมารองพบกับฟิชเชอร์นะครับในสนามที่หนึ่งส่วนสนามที่สี่ครับ ซึ่งจะเริ่มการแข่งขันในคู่ที่ห้านะครับ สำหรับสนามที่สี่นะครับคู่ที่หกนะครับมาที่สนามได้เลยนะครับ ทีมฮูปเอนะครับพบกับรักแท้แพ้อันใหญ่นะครับแหมชื่อทีมแต่ละทีมดีเหลือเกิน ผมนี่ชอบชอบ เอาครับ แต่ละสนามนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับน้องๆต้องไปลงทะเบียนแต่ละสนามนะครับถือบัตรถือเอกสารนะครับ ในโทรศัพท์ก็ได้นะครับถ่ายรูปบัตรประชาชนไม่ต้องพกไว้แล้วก็เอาในโทรศัพท์ไปให้เขาดูนะครับเพื่อเช็คตัวตนในการลงสนามนะครับลงทำการแข่งขันพื้นที่นะครับ สนามหนึ่งนะครับมาได้เลยครับลงทะเบียนได้เลยครับ ฟิชเชอร์นะครับพบกับมาลองครับฟิชเชอร์พบกับมาลองครับลงทะเบียนเลยครับ คู่ที่หกครับสนามที่หนึ่งครับฟิชเชอร์พบกับมาลองครับ ครับ โอ้โหมาลองเห็นตัวแล้วตกใจค่ะ มาลองบอก ฟิชเชอร์ลงได้สามนะครับมาลองลงได้สี่นะฮะ อ่าคู่ห้าแข่งอยู่ครับขอสี่ครับ คู่หกครับฮูปเอนะครับพบกับรักแท้แพ้อันใหญ่มารอเลยครับ
อันนี้ไม่ให้ดี
อ๋อครับครับโอวัลตินโรงเรียนครับเออไม่ไม่ไมโลครับไมโลโรงเรียนครับโอ้โหบอกโอวัลตินตกใจเลย อ่า ขอบคุณนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเราทุกทุกทีมเลยนะเออทุกทุกแหมทุกทุกทีมทุกทุกบริษัทเลยนะครับแหมให้การสนับสนุนกันเป็นอย่างดีเราสนับสนุนทั้งสองวันนะครับมีทั้งวันนี้และพรุ่งนี้เลยนะครับ ได้ข่าวว่าบูธนี้จะอยู่กับเราจนถึงเที่ยงคืนนะครับของวันนี้นะฮะ อยู่กันไปยาวๆเลยครับ ครับพยาบาลได้ข่าวว่ากำหนดกลับที่ตีสองครึ่งนะฮะ กว่าจะเก็บของเสร็จกว่าจะพยาบาลเสร็จนี่โอ้โห ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆพยาบาลนะครับจากเทศบาลเมืองอุบลนะครับ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณครับพี่ๆถือว่ามีน้ำจิตน้ำใจในการที่มาร่วมสนับสนุนนะครับกิจกรรมดีๆให้กับเยาวชนนะครับ เอาละครับ มาลองหญิงนะครับ ในคอร์ทที่หนึ่งนะครับฟิชเชอร์พบกับมารองนะครับ มาลองลงได้สี่คนเลยนะครับ ฟิชเชอร์บอกจะป้องกันยังไงดี
สอง
อ่าครับก็จะเป็นบอลของฟิชเชอร์ครับได้เปิด ฟิชเชอร์เลี้ยงมานุ่มๆส่งให้หมายเลขสามเก้าโอ้โหยิงเข้าไป ก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับเปิดโอกาสให้น้องๆนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับในการออกกำลังกายและทำการแข่งขันร่วมกันนะครับในปีนี้บอกได้เลยนะครับสีสัน
เย
เยอะแยะมากมายนะครับในเรื่องของสปอนเซอร์ก็ดีนะครับหรือ
้ สามลูกแล้วใครชุดอ่ะ ใครชุดใครชุด
โอ้โหสองคะแนนครับหมายเลขสามเก้า แหมของทางด้านของฟิชเชอร์
โอ้ได้หนึ่งลูกอ่ะ
อ่าครับมาลองจะเปิดบอลเข้าเล่นครับเช็คบอลเรียบร้อย มาลองไปที่หมายเลขแปดสิบแปดครับทางด้านฟิชเชอร์ตกลงกันไปแล้วครับว่าใครป้องกันน้องถือว่าผิดนะฮะ อ้าวส่งไปครับเอาแล้วครับยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้อ้าวทางพี่ฟิชเชอร์
อ้าว
rebound บอลได้ครับ เคาะมาจามชูดลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับปล่อยออกครับ จะได้เป็นบอลของมาลองครับในสนามที่หนึ่งนะครับทำการแข่งขันอยู่เรียบร้อยแล้วครับ ทีมอะไรนะครับ อ่าอยู่สิบแปดสนามสี่ทั้งหมดเลยครับ ทีมอะไรนะทีมอะไรนะ นมน้าโอ้โหนมน้ารอไปก่อนนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่หาก่อน รอก่อนครับตอนนี้ยังอยู่ที่ คู่ที่หกอยู่นมน้ารอ อีกสักพักอีกสักพักอีกสักพักอีกสักประมาณห้าคู่หกคู่ แต่อยู่แถวนี้นะอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ ยังไม่ต้องรีบแข่งบรรยากาศแดดร่มลมตก สำหรับ ยู สิบแปด นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่สนามสี่ทั้งหมดนะครับแล้วก็รุ่นประชาชนหรือรุ่นโอเพ่นนะครับจะอยู่ที่สนามสองครับ ยู สิบหก จะอยู่ที่สนามหนึ่งทั้งหมดนะครับแล้วก็ สนามสามนะครับสนามสามนี่จะมีทั้ง
เย้
ยู สิบหก และรุ่นโอเพ่นนะครับ
ไม่ลง
ช่วงท้ายก็จะเป็น ยู สิบแปด เกือบทุกสนามนะครับช่วงท้ายๆจะเป็น ยู สิบแปด เกือบทุกสนามเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้สนามหนึ่งทำการแข่งขันในคู่ที่หกอยู่ครับเป็นการพบกันระหว่างฟิชเชอร์พบกับมาลองในสนามสองครับเป็นการพบกัน ในรุ่นประชาชนนะครับหรือโอเพ่นนะครับเป็นการ พบกันของทีมโฟร์แพ็คพบกับพี่หมีย่างให้เอนะครับ ในสนาม ที่สามนะครับเป็นการ แข่งขัน แซลมอนนอร์เวย์ พบกับทีมลายปื๊ด คู่ที่หกนะครับ
เยี่ยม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 
อ้าวแซลมอนนอร์เวย์พบกับลายปืนนะครับ สำหรับในคู่ ในสนามที่สี่นะครับ ยู สิบแปดครับอ้ายเป็นคนอีสานพบกับผมเล่นบาสไม่เป็นนะครับตอนนี้กำลังทำการแข่งขัน อยู่นะครับ สนามสามอ่ะ สำหรับคู่ต่อไปครับในสนามที่หนึ่งนะครับเป็นรุ่น ยู สิบหกนะครับ สนามหนึ่งนะครับคู่ที่เจ็ดนะครับ ยู สิบหก ฮูปลอส พบกับสมอลอง ฮูปลอสพบกับสมอลอง สนามที่สองครับขอที่สองนะครับรุ่นโอเพนนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเมธาสั่งลุยพบกับ
เย้
โอ้โหปาปิละ
ห้าลูกเหรอครบห้าลูก
ไล ปาปิ ไล <laughs> อ่านยากแล้วภาษาพี่พี่ทนมาอ่านให้ผมหน่อย
ใครโยนเข้าใครโยน พี่แดนชุดเมื่อกี้น่ะ พี่แดนเหรอ อืม
เหรอ คุณเป็นพนายกับคุณนัทรัตน์นุ่นอย่ามายุ่งกับผม ปาสวนตาล ปาปิลิโอ อ้าวมา เออสวนแผนเขาสวนแผนรู้แล้วแต่ว่ามีคนบอกสวนตาล <laughs> ปาปิลิโอ เออ ในคอร์ดที่สองนะครับเป็นการ พบกันในรุ่นโอเพ่นนะครับของเมธาสั่งลุยแล้วก็ปาปิลิโอนะครับ รอที่สนามได้เลยนะครับรอที่สนามได้เลยครับมาลงทะเบียนครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่เจ็ดครับของคอร์ดที่สามนะครับ
โอ้ย
สนามสเอ่อสนามสามครับรุ่นโอเพ่นครับ ไปรายงานตัวที่สนามที่ตัวเองแข่งนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศให้นะครับ
ได้สิบสองลูกได้สิบสองนาที
อย่าแหดิพบกับ โอ้โห อาจารย์เอกครับมกชเนี่ยมกชสก อ่า มหาวิทยาลัยกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจังหวัดศรีสะเกษ X ก็คือร่วมกับร้านสมทรัพย์นั่นแหละครับนะครับ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจังหวัดศรีสะเกษนะครับร่วมกับร้านสมทรัพย์นะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่เจ็ดของคอร์ตที่สามครับในรุ่นโอเพ่นนะครับอ่ารุ่นโอเพ่นนะครับ รุ่นโอเพ่นจะย้ายไปที่สนามสามนะครับมีอยู่ประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคู่นะครับจะย้ายไปสนามสามนะครับต่อจากนี้นะครับ พบกันระหว่างยาแฮดิ พบกับมอการกีฬาแห่งชาตินะครับศรีสะเกษ ร่วมกับร้านสมทรัพย์นะครับ สำหรับคู่ต่อไปครับในคอร์ตที่สี่นะครับฮูปเอนะครับเป็นรุ่น ยู สิบแปด นะครับฮูปเอพบกับ รักแท้แพ้อันใหญ่